ก็จะมีตีนผี walking foot แล้วก็ตีนผี quilt แบบ free motion มานะครับ แบบนี้ เดี๋ยวทดสอบที่ตัว walking foot ก่อนนะครับ ก็ติดตั้งตีนผีเข้าไปเลย อันนี้ก็คือเราจะไขออกจนสุดก่อนนะครับ ไขน็อตออกจนสุดเลย ตัวนี้เอาเสียบเข้ากับตัวก้านของ เข็มตรงนี้ ติดตั้งตีนผี ก็ขันน็อตเข้าไป เนี่ย โอเค ก็ เดี๋ยวเราลองเดิน อันนี้ก็คือเป็น งานควิลนะครับ ก็จะมีผ้า สองชั้น แล้วก็ชั้นตรงกลางก็คือเป็นใยบุนั่นเองนะครับ เดี๋ยวมันก็จะลองเดิน นะ แบบนี้นะครับ ซึ่งถ้าเราจะเดินเส้นตัวต่อไปนะเราสามารถติดตั้งไอ้ตัวนี้ได้นะครับ เพื่อเป็น ตัวกะระยะนะครับ ให้เคียงกับเส้นเย็บไปแบบนี้นะครับ เราก็จะได้ ช่องที่เราตีเส้นคิ้วเนี่ยที่ขนาดกัน อันนี้เดี๋ยวมาร์กจะ ไม่ได้ ติดตั้งเนาะ ซึ่งสำหรับใครทำงานแบบ ควิลแบบผ้าห่มผืนใหญ่ๆเนาะก็สามารถทำได้เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้กว้าง สามารถม้วนผ้าห่มแบบผืนใหญ่ๆสามารถเข้าไปอยู่ในช่องตรงนี้ได้เลยนะครับขณะที่เราเย็บ นะ ฝีเข็มก็ยังสวยงามเหมือนเดิมนะครับ นะ อันนี้ก็คือสามารถทำงานควิลได้เลยนะครับ แบบนี้ เนาะ อืมสวยงามนะครับ แต่ว่าถ้าแบบ เราใช้แบบผ้าใยบุที่แบบมีความหนามากๆนะครับ ก็เวลาแบบ พอใช้ walking foot แล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าเหมือนแบบมันไม่ค่อยเดินเดินเดินไปข้างหน้าไม่ค่อยสะดวกก็ปรับไอตัว นี้นะครับ มาอยู่ให้ใช้เข็มป้อนผ้าช่วยในการ ประคอง ให้ไปข้างหน้าได้ง่ายขึ้นนะครับ นะอันนี้ก็คือตีนผี walking foot นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเคลมมาเลยว่าเหมาะทั้งงานเย็บแล้วก็งานควิลนั่นเองนะครับ แล้วก็ตีนผีควิลอีกอันหนึ่งก็คือ ตีนผี ควิลอันนี้นะครับ ก็คือเหมาะสำหรับงาน free motion แล้วก็จากตัวนี้เนี่ยก็คือสามารถลดฟันจักรได้เลยนะครับ ซึ่งในจักรอุตสาหกรรมเนี่ยไม่สามารถที่จะลดฟันจักรได้นะครับ แล้วก็ไม่สามารถทำงานควิลแบบ free motion ได้นะครับ นะ เดี๋ยวมาติดตั้งตีนผีตัวนี้นะครับ ก็ต้องคลายน็อตออกจนสุดก่อนเลยนะครับ นะ ก็ก่อนจะเริ่มเย็บก็ปรับตัวลดฟันจักรนะครับ ให้มาอยู่ตรงสีดำตรงนี้นะครับ เห็นไหมว่าฟันจักรก็คือถูกซ่อนลงไปด้านล่างแล้วนะครับ ก็จะทำงาน ควิลแบบ free motion ได้เลยนะครับ หรือว่าวาดรูปด้วยจักรนะครับ นะ อันนี้ก็คืองานควิลท์แบบ Free Motion นั่นเองนะครับ ที่เราสามารถวาดลวดลายไปได้ตามที่เราบังคับด้วยมือนั่นเองนะครับ เหมาะเลยสำหรับแบบพวกงานควิลท์แบบผ้าห่มแบบผืนใหญ่ๆมากๆเลยนะครับ ซึ่ง ถ้าเราม้วนไอ้พวกเนี้ยเข้าไป ตรงนี้ก็ยังสามารถทำงานได้นะครับ